สวัสดีนะท่านผู้ชม ก็ตื่นขึ้นมานะ ก็ไม่สบายนะท่านผู้ชมทุกท่าน หวัดลงคอนะพี่น้องเอ้ย นะ เจ็บคอนะ เจ็บคอแล้วก็รู้สึกมีเสมหะนิดหน่อยนะ ไม่สบายเฉยเลย หวัดลงคอก็ยังดีนะ มันยังทำงานได้อยู่ <coughs> ก็เมื่อคืนเนี่ย รู้สึกไม่ค่อยดีนะทุกท่าน เมื่อวานเนี่ยขับรถไปซื้อของที่เมืองสกลเนาะ ไปซื้อเหล็ก ขับรถไปซื้อเหล็กที่เมืองสกล แล้วทีนี้แวะกินข้าวข้างทางนะท่านผู้ชม แวะกินข้าวข้างทาง กินข้าวเที่ยงข้างทาง ในขณะที่แวะกินข้าวข้างทางนั้น ร้านกับข้าวที่เรากินอยู่ ลูกชายแกไม่สบายนะทุกท่านนะ ร้านเจ๊คนนี้เนี่ย ลูกชายแกไม่สบาย น้องน่าจะตัวเล็กอยู่แหละ น้องน่าจะประมาณสัก 8 ขวบ 9 ขวบประมาณนี้แหละ น้องก็นอนตัวสั่นอยู่ นอนตัวสั่นห่มผ้าอยู่ตรงใกล้ๆกับโต๊ะที่เรากินข้าวนั่นแหละ ห่างกันประมาณสักเมตรหนึ่ง ห่างกันกับที่ผมนั่งกินข้าวอยู่ประมาณสักเมตรหนึ่ง น้องก็ไอกระดักกระแดก ไอแล้วก็บอกว่าหนาวว่ะ ผมไม่สบายครับว่ะ ผมหนาว ผมไม่สบายอ่ะ ไอเราก็ เออ น้องไม่สบาย ในใจก็ โอ้ย ทำไมน้องไม่สบาย แม่ยังมาเปิดร้านขายกับข้าว ทำไมไม่พาน้องไปหาหมอ ผมก็เลยคิดในใจ อู้ จะติดไข้ด้วยหรือเปล่าวะนี่ สุดท้ายนะ กลับมาถึงบ้าน กินยาดักไว้ก่อน กลัวติดไข้ ที่ไหนได้ เป็นซะงั้นพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาไม่รอดนะ กินยาดักไว้ก็ไม่รอด หวัดลงคอเฉยเลย สรุปก็เป็นหวัดลงคอนะท่าน อันนี้ที่ขับรถมาเนี่ยคือมาดูปลา เป็นหวัดต้องกินปลา จะเอาปลาไปปิ้งกิน รู้สึกว่ามีคนมาเอาปลาไปแล้วนะ แม่บอก ลุงอยู่ข้างบ้านเพิ่นไปเอาแล้ว โอ้ มีอยู่นี่ โอ้ ได้อยู่ พอได้ปิ้งอยู่ เดี๋ยวเราไปดูตรงโน้นมีหรือเปล่า อันนี้ก็มีภารกิจ คนบ้าเห็ดใช้งาน ให้ผมไปซื้อกาแฟ ผมก็เลยถามว่าไม่กินกาแฟสักวันนี่มันจะเป็นอะไรหรือเปล่า มันขี้ไม่ออก คนบอก <laughs> ไม่ได้กินกาแฟอยู่ไม่ได้ คนเคยกิน โอ้ นี่ไง พอได้ปิ้งกินอยู่ทุกท่าน นนนะ นิดหน่อยก็เอา อันนี้จะเลยไปร้านค้า ไม่รู้ว่ารถคันนี้จะขับไปถึงหรือเปล่า วันนั้นขับไปสำรวจวัด มันถึงอยู่นะ ร้านค้าน่ะ แต่ว่าเราต้องขับไปทางคอนกรีต รถเกะกะ ถอยๆ ไปหน่อย เอาปลาไปปิ้งกินนะพี่น้องเอ้ย เมนูเด็ด กินปิ้งปลา ได้พอปิ้งแล้วนี่ นี่แหละ บ้านเฮา บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานี่แหละนะ ไปเอาตัวนู้นอีก ถอย กับข้าวตอนเช้าสำหรับคนเป็นหวัด ปลานะพี่น้องเอ้ย โอ้ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ นี่เท่านี้พอดียกนี่ ทำใหญ่เกินยกไม่ไหว เออ ได้ไซส์ใหญ่แล้วตัวหนึ่งละ นี่พอได้กินนะพี่น้องเอ้ย น่าจะหมดแล้ว ที่เหลือมันได้ตัวละอันนะ เอาเท่านี้แหละ พอได้ปิ้งกิน <coughs> นะ เรียบร้อย ไป เดินทางไปซื้อกาแฟให้คนบ้าเห็ด ไม่มีกาแฟกินอยู่ไม่ได้ เมื่อก่อนผมก็เคยกินกาแฟนะ ผมเป็นอะไรไม่รู้นะทุกท่าน ไม่รู้มีใครเป็นแบบผมไหม ผมเป็นคนที่ไม่ติดอะไรสักอย่างเลย เกมเห็นเขาเล่น มันน่าสนุกตรงไหน ลองดูก็ไม่ติด บุหรี่ก็เคยลอง มันไม่ติด กาแฟก็กิน ตอนที่มันมี เคยกินกาแฟ ตอนที่เราทำงาน ตอนที่เรานอนดึกตื่นสาย นอนดึกตื่นเช้า ตอนที่อยู่กกอก กินกาแฟเพราะว่ามันง่วง ร่างกายไม่ค่อยไหว พอวันไหนไม่ได้ตื่นเช้าเราก็ไม่กิน ทุกวันนี้ไม่กินเลยนะ กาแฟ เอ็มร้อยก็เหมือนกัน บางทีก็กิน บางทีก็ไม่กิน แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกินเวลาทำงาน นานๆผมจะกินที เหมือนทำบ้านน้องกิฟเนี่ย กินเอ็มร้อยประมาณ 50% วันเว้นวันนะ ประมาณวันเว้นวัน บ้านน้องกิฟนะ มันเหนื่อยหนักๆก็กินเอ็มร้อย กาแฟบางทีก็กินนานๆ ประมาณ 2-3 เดือนกินทีนึง กาแฟนะฮะ ผมก็แปลกใจคนที่เขากินกาแฟแล้วติดนี่ มันติดยังไงวะ ผมก็เคยกินทุกวันแล้ว อยู่ๆมันไม่เลิกกินเลยก็ได้เลย ไม่มีผล ไม่ใช่ว่ามันเลิกกินกาแฟแล้วง่วงอยู่ไม่ได้ ผมก็แปลกอยู่เหมือนกัน ผมเป็นคนไม่ค่อยติดอะไรนะท่าน จริง พวกสารเสพติดอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย ไม่ติด ลองมาดู ลองหมดแล้ว ไม่ติด พวกกาแฟ เอ็มร้อย เหล้ายาปลาปิ้งนี่ แล้ว พี่น้องเอ้ย ไม่ติด ไม่รู้ว่าไอ้ลงแดงหรือว่าติดเหล้าติดเบียร์ติดอะไรมันเป็นยังไง ไม่เคยรู้มาก่อน โอเคครับทุกท่านนะ ขออนุญาตเดินทางลุ้นกันว่ารถผมจะไปถึงหรือเปล่า ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ